นี่คือ ห้า เหตุผลการนอนดีช่วยฟื้นฟูกับอาการสะเก็ดเงินสำหรับการนอนหลับนะครับและหลายๆคนที่ต้องนอนดึกตื่นเช้าการมั่นใจมากๆเลยนะครับว่าส่วนใหญ่เนี่ยหลายๆคนเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันจะเป็นไปได้หรือเปล่ากับการนอนนะครับแต่สำคัญที่สุดเลยการนอนเนี่ยจะเป็นตัวที่ช่วยในการฟื้นฟูกับภูมิคุ้มกันในร่างกายของตัวเองเนี่ยได้ดีมากๆนะครับและนี่คือห้าเหตุผลที่การจะมาแนะนำนะครับในคลิปนี้ด้วยนะครับถ้าทุกคนพร้อมแล้วฝากกดติดตามกดเซฟและไปฟังกันเลยครับหนึ่ง ช่วยลดการอักเสบในร่างกายในขณะหลับนะครับร่างกายจะหลั่งสารต้านการอักเสบมากขึ้นถ้าเรานอนไม่พอร่างกายจะหลั่งสารอักเสบนะครับที่ทำให้อาการลุกลามมากขึ้นการนอนที่พอดีจะทำให้ผิวหนังสงบลงและไม่เห่อะบ่อยด้วย สอง ช่วยปรับสมดุลระบบภูมิคุ้มกันการนอนที่เพียงพอจะทำให้ระบบภูมิคุ้มกันทำงานปกติไม่ไวเกินหรือทำร้ายตัวเองซึ่งเป็นปัจจัยของสะเก็ดเงินซึ่งจะทำให้ผิวฟื้นตัวดีขึ้นไม่กำเริบจากสิ่งกระตุ้นเล็กน้อย สาม การลดฮอร์โมนความเครียด คอร์ติซอลสูงจากการอดนอนทำให้ผิวลอกแห้งแดงและคันมากขึ้นการนอนหลับก็จะช่วยลดระดับฮอร์โมนคอร์ติซอลทำให้อาการคันลดน้อยลงและไม่เห่อะบ่อย สี่ เร่งการผลัดเซลล์ผิวที่ดีผิวของคนที่เป็นสะเก็ดเงินจะมีการผลัดเซลล์ผิวที่เร็วเกินไปการนอนหลับช่วยสนับสนุนการฟื้นฟูเซลล์ผิวที่สมดุลมากขึ้นซึ่งจะทำให้ผิวลอกและขุยน้อยลง ห้า สุขภาพลำไส้โดยอ้อมการนอนมีผลต่อสมดุลจุลินทรีย์ในลำไส้ซึ่งมีผลต่อโรคภูมิแพ้ภูมิไวเกินและสะเก็ดเงินโดยตรงซึ่งจะช่วยฟื้นฟูอาการสะเก็ดเงินจากภายในสิ่งที่สำคัญเลยนะครับการปรับพฤติกรรมอาหารการกินรวมไปถึงในส่วนของการเสริมวิตามินที่ดีการออกกำลังกายที่ดีก็ช่วยในการฟื้นฟูกับอาการสะเก็ดเงินของตัวเราเองตรงนี้ได้ด้วยเหมือนกันดังนั้นการนอนพอเหมือนเราได้กินวิตามินฟรีทุกวันการนอน เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงต่อวันอย่างมีคุณภาพเท่ากับช่วยลดอาการสะเก็ดเงินได้จริงโดยเฉพาะการนอนก่อนห้าทุ่มและตื่นตอนเช้าสำหรับแม่ๆและพี่ๆนะครับตอนนี้นอนกันกี่ชั่วโมงลองคอมเมนต์ใต้คลิปกันมาได้เลยนะครับแล้วยังไงเจอกันคลิปถัดไปครับบ๊ายบาย